ทางเราทำของพระพุทธเจ้าเวลาบวชแล้ว <c oughs> ท่านสอนให้อยู่ในป่าในเขามีพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเป็นคติตัวอย่างสมศาสดาเกบมาก่อนแล้วเวลาพระองค์สเสด็จออกทรงพระหนวดก็อยู่ในป่าในเขาทั้งทั้ง,ท,ง,ท,งที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินสเสด็จออกทรงพระหนวดอดอดอยากอยากขาดขาดแคลนบางทีถึงขั้นสลบไปก็มี ได้รับความลำบากลำบนเพราะค่ากิเลสดังที่กล่าวนี้แหละพระเจ้าแผ่นดินท่านก็มีลูกมีเมียมีไพรฟ้าประชาชีเหมือนเราท่านยิ่งรักยิ่งสมวนมากยิ่งกว่าเราเป็นไหนๆอ,อย่างหนึ่งว่าพระไทยนี้จะหลุดขาดสะบั้นออกไปต่อหน้าต่อตาอเพราะความรักความห่วงใยไพรฟ้าประชาชีทั้งแผ่นดินซึ่งอยู่ในครอบครองของพระองค์ พระองค์ก็สละตัดออกไปได้ออกไปแล้วไปบวชทําพยายามฆ่ากิเลสตัวนี้แหละตัวหึงตัวหวงตัวห่วงตัวใหญ่ตัวนี่มีละําราคาไปหมดคนทั้งแผ่นดินมีราคาไปหมดทุกอย่างมีราคาไปหมดทําให้เกิดความห่วงความใหญ่เหมือนหนึ่งว่าขัวหัวใจนี่จะขาดออกไปจาก พระทวงอกนี่เลยพระองค์ก็นทนเสด็จออกทรงพระหนวดแล้วไปบําเพ็ญทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าผิดบ,บ้างถูกบ้างเป็นธรรมราบางครั้งถึงสลบสลไลนี่ยพระองค์ได้บําเพ็ญมาเต็มเหนี่ยวเมื่อไม่หยุดไม่ถอยได้ครั้งไรหนก็ถูกทางคือทรงบําเพ็ญอนาปานสติแล้วบรรลุธรรมขึ้นมาเป็นศาสดาเอกสอนโลก แล้วเห็นหมดอย่นี้นะกิเลสตัวมันฟืนเป็นฟไฟเผาไหม้มาตั้งกับตั้งกันทั้งเขาทั้งเราตายกองกันอยู่นี่กี่กับกี่กันได้รกระจ่างแจ้งขึ้นแล้วในคืนวันเดือนหกเห็นวันนั้นอพอตรัสลู้ขึ้นมาแล้วมองดู <c oughs> พระองค์เองที่เคยเกิดเคยตายกองกันอยู่กับตัวเองและกษริย์ทั้งหลายมองดูเขามองดูเรา ตายกองกันมานี้กี่กับกี่การกี่พบกี่ชาติเกิดที่ไหนตายที่ที่ไหนบ้างนี่นับไม่ได้เลยแต่ละคนละคนเพราะกิเลสตัวห่วงตัวใหญ่ต,หญตัวหึงตัวห่วงนี่แหละพาให้ดีดให้ดินไปตามมันแล้วก็สร้างแต่พบแต่ชาติเกิดแก่เก็บตายขึ้นใส่ตัวนอกจากนั้นยังผลักดันให้เราทําความชั่วช้าละโมกสร้างบาปสร้างกรรมเต็มหัวใจเข้าไปตายแล้วก็จมลงปในโลก กี่ครั้งกี่หนคนคนหนึ่งตกนรกกี่หนเขาเกิดมาตายมาตั้งกับตั้งกันไม่ทราบว่าเป็นชาติเป็นภพสัตว์ประเภทใดเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัว์นรกเท,ทวดาลิกเพียนเป็นมาไปมาอยู่อย่างนี้ตลอดมาเป็นมนุษย์เก็ไม่ทราบว่ากี่ครั้งกี่หนแต่ระลึกชาติของตัวเองไม่ได้เพราะไม่เห็นร่องรอยที่มาแห่งความเกิดตายของตัวเองในภพชาตินั้นๆนี่นนน <c oughs> แล้วก็ยอมตายกองกันอยู่นั่นพอวันนั้นทรงบําเพ็ญอนาปานาสติจึงทรงะลึกชาติย้อนหลังได้บบโอ้โหการเกิดตายของเหล่านี้เพียงแต่เราคนเดียวเท่านี้มันก็นับไม่ได้แล้วเอาศพมาตายมากองกันในประเทศไทยของเหลานี้ก็จะไม่มีที่กองแล้วสำหรับศพของคนคนเดียว ถ้าไม่เปื่อยไม่เน่าตายแล้วกองกันไว้กองกันไว้กี่พบก,กี่ชาติไม่ให้เปื่อยให้เน่ากองกันมีตั้งแต่พระศพของพระพุทธของพระพุทธเจ้านะ่ะเวลาทรงเลงอนญาณดูในด้วยบุเพนีวาสารุติญาณเรียบร้อยแล้วเกิดความ <c oughs> ขยะขยะแยงในภพชาติของตนอย่างนั้นก็พิจรารณาดูสัตว์ทั้งหลายจะเกิดตายเหมือนเราหรือไม่เรียกว่าเจตูปาติญาณ เบื้องต้นได้ปุเพนิวาสานุติจานทรงอริยชาติย้อนหลังได้ถ้าเกิดเป็นสัตว์เป็นมุคคนเกิดเป็นเปรตเป็นผีสัตว์นรกอเวกีขึ้นสวรรค์ชั้นผมขึ้นขึ้น,นลงลงอยู่นี่เหมือนเขาขึ้นบันไดบ้านลงบันไดบ้านตลอดมานี่สัตว์ทั้งหลายก็ยิ่งมีมากกําหนดดูสัตว์ทั้งหลายยิ่งมากเข้าไปอีกนี่ตั้งแต่พระองค์เดียวเท่านั้นก็พอแล้วโศภวุเดียวเกิดเป็นชาติอะไรบ้างทีงนี้สัตว์ทั้งหลาย มันมากขนาดไหนเกิดต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างตายเปลี่ยนพบเปลี่ยนชาติตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบัเนเกิดความสลดสังเมช <c oughs> แล้วก็พิจารณาสาเหตุแห่งการเกิดตายเหล่านี้ทั้งเขาทั้งเราไม่มีมาจากอะไรต้องพิจารณาย้อนเข้าไปเรียกว่าปัจจัยกาศเข้าในองค์อริยสัจแล้วทีนี้พิจารณาถึง อวิชาปัจจยาสร้งางคาราแล้วทีนี้พิจารณาเข้าไปมันเป็นประจากอะไรก็เป็นประจากอวิชาปัจจยาสร้งางคารานี่แหละ <c oughs> ตัววิชาเป็นกษัตริย์วัตจักรอันใหญ่หลวงครอบครองอยู่ในหัวใจของสารโลกทุกรายไปเลยพระองค์พิจารณาย้อนหน้าย้อนหลังในอวิชาปัจญาสรุปความแล้วก็บรรลุธรรมขึ้นมา พอบรรลุธรรมคือว่าคือถอนวิชานี่ออกจากพระไทยเรียบร้อยแล้วกิเลสข,ขาดสะบ้านลงไปกิเลสที่กล่าวถึงตะกี้นี้นะมันที่พาให้คนเป็นบ้าอยู่ตลอดเวลานี่ขาดสาบ้านลงไปพรอะองค์จึงได้จ้าขึ้นมาวันนั้นได้ตัดสรลุธรรมแล้วจากนั้นขอสรุปลงมาเลยเมื่อได้ตัดสรุธรรมแล้วทรงท้อพระไทย ไม่อยากสั่งสอนสัตว์โลกอะไรอีกเลยเพราะเป็นธรรมที่เลิศเลยสุดยอดที่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายต่จะรู้ตามเห็นตามพระองค์ได้พระองค์ก็พิจารณาทบทวนแล้วยังมีถึงจะว่าเป็นของยากลาบากผู้ที่จะรู้ตามเห็นตามยังมีอยู่จึงในพิณิพิจารณาถึงอุปนิสัยปัจจัยของสัตว์โลกที่มีเหลื่อมด้้าต่ำสูงต่างกัน บางลายก็มืดหนาสาหดมืดจนไม่มีบาปมีบุญติดตัวมีตั้งแต่กรรมชั่วชาติระบกบี่สร้างไปก็เป็นการสร้างบาปสร้างกรรมทั้งนั้นเต็มหัวใจเต็มหัวใจตายแล้วก็จมไปเลยจมไปเลยนี่ก็มีประเภทที่พอบึกบือนได้ก็มีอ <c oughs> ย่างพวกเราเราท่านาน,นี่ก็มีไอ้พวกที่ป,ปะทะปรมะนี่เรียกว่าหมดคุณค่ามาาูลค่าเกิดมาก,กับโลกกับมนุษย์เขาก็ได้ชื่อแต่มนุษย์ แต่จิตใจในเรื่องบาปเรื่องกรรมไม่มีมีแต่สร้างบาปสร้างกรรมมาเดียวโดยพิเสธว่าสร้างบาปไม่เป็นบาปสร้างบุญไม่เป็นบุญอยากทําอะไรก็ทํากิเลสมันก็ใสเขาให้สร้างตั้งแต่บาปแต่กรรมตายแล้วก็จมในรกจมในโรกอย่นี้เรื่อยมา <c oughs> นี่พวกประเภทนี้เรียกว่ารอแต่ลมหายใจตายแล้วก็ไปจมเลยทีเดียวเพราะไม่มีบุญเครื่องฉุดลากขึ้นมาแม้แต่น้อยเลยนี่ <c oughs> ทีนี้พวกผู้ที่มีอุปนิสัยบัจจัยมากกว่าน,นั้นก็พอสูพอ้พอฟัดพอเหวี่ยงกันได้ท้าเรียกว่าเนยยะอันนี้ทั้งขึ้นทั้งลงไปได้ทั้งนั้นถ้าอ่อนก็กิเลสก,ก็ลากลงนรกได้ถ้าเราแข็งทางบุญทางกุศลเราก็ลากตัวเราขึ้นสวรรค์พรทมโลกไปได้ขึ้นพันที่สามที่สี่โอคติตันยูวิปปิจตันยูมีอุปนิสัยสามารถแก่กล้าที่จะบรรลุธรรมตรัสรู้เป็น <c oughs> ผู้สิ้นจิเลตในโลกยังมีอยู่พระองค์ก็แน,นะนำสั่งสอนด้วยมา